วันนี้เราอยู่ที่อยู่ที่เซียงชาน นี้เราก็เราเอามาแล้วดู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  เออคนเยอะจัง ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะเดิน เดินขึ้นไปข้างบน อืม ไม่ไม่ตั้งใจ
ไปกลับบ้านก่อนคนชนะ
นี่นะคะเรากำลังขึ้นไปบนภูเขา เราเดินมา สูงไหมมึงสูงมากไม่ไหวแล้ว เหนื่อยมาก โอ้สอนเลย เจ๊เหรอ
จริงเหรอ
เจ๊เหรอ
สวัสดีครับ พวกเรา
เอ้ย
กูพังหมดเลย
คุณกิติคะ เป็นไงบ้างคะตอนนี้
ไม่เหนื่อยแล้ว ไม่เหนื่อยแล้วนิดเดียว ไปค่ะ
เราจะสอบถามนักเรียนญี่ปุ่นกันต่อนะคะเป็นไงบ้างคะเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยจนไม่มีจะพูดแล้วค่ะ
โอ้ โอ้เขาเดินลงกันอย่างนี้เหรอ
อ๋อ
ทุกคนเห็นน้องตลอดไหม น้องตลอดน้องตลอดโอ้ยนี่น้องตลอด จ้าจ้า อาจ้าจ้า
ไหนว่าว่ากัน เฮ้ยสุยเหนียวเหินเกลือ
เป็นแล้ว
กูขึ้นมา
เจ๊
คนกินไส้กรอกนี่มา
เลื่อนไวด้วย ตอนนี้นะคะ
มึงถ่ายนี้ไว้ให้หน่อย ถ่ายรูปอ่ะ กูจะเอาไปแปลไม่ใช่อะไร
เนี่ยนะ
เออ
เฮ้ย วันนี้เรามาทำอะไรกันข้างใต้ดินคะเนี่ย
หาสินทรัพย์กันค่ะ
และนี่ก็คือห้องใต้ดินของฉัน เทวดาจะลองทานเอง เทวดา เทวดา ความใจจะอยู่ใกล้ๆเธอ ของเธอ คือของขวัญที่สวรรค์ อีเวนอ๋อ ตอนนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่ที่จุดเริ่มต้น เพราะว่าเรากำลังจะกลับกันแล้ว เหนื่อยมากเลยทุกคน โอ้ คนเยอะ คนเยอะ คนเยอะมากเลยอุ้ยขอสัมภาษณ์อุ้ย
เยอะมาก
ใช้อะไรคะเนี่ย
ตรงนี้คือทางเข้าที่คนมาเที่ยวเซียงชานค่ะ
คุณกิตติคิดว่าคนเยอะไหมคะ
ก็ไม่เท่าไหร่นะคะ ประเทศฉันเยอะกว่านี้ค่ะ
กลัวไปลงได้ไหมเนี่ย
มึง